วันนี้ เรามาอยู่คนเดียว ผมกะจะเล่นแบบเป็น skin ตาแป๊วหรือไม่ก็ skin โหดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้คุยกับพี่ แต่ช่างมันเถอะครับ เปลี่ยนอีกนานเลยครับ วันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมินิเกมไหน อันนี้ไม่ไม่เอา ผมเพิ่งไปสังเกตว่าคำว่าเกาะของมินิเกม ไม่เกี่ยวครับ ถ้ากดเข้าไปคือมันจะไอ้นี่ครับ ผมจะบั๊กทันที มา lucky wall ก็ได้ อืม รอ รอนะครับ อีกนาน รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้ โอเค ผมได้สายเสื้อเกราะ โซ่พร้อมกับขวานเพชร โอ้ obsidian งอขุดยากด้วยทีนี้ obsidian ถ้าเล่นเป็นอีเวนต์ obsidian นี่รับรองว่าเล่นได้แน่ อืม ไปเช็ค Ender Pearl ปาไปเลย ปาปิโด โอเค เมื่อกี้เกือบตายนะครับ เพราะว่ามันบั๊ก อืม ได้กระจก อันนี้ได้ดิน ไม่รู้ว่าเอามาทำไมกัน ได้ดาบไม้กากากันหนึ่ง ได้ลัคกี้บ็อกเพิ่ม ได้เพิ่มแต่วาง วางได้ ทุบ โอเค โอ้โห จัดไปชุดใหญ่ไฟพริบ จัดไปชุดใหญ่ไฟพริบ ปิ๊บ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  ได้ ได้อะไรอะ ยังไง หิน ขออาหารหน่อยทีต้องการอาหารไม่ ไม่มีทีไม่ได้ต้องการอาหารนี่เจอบ่อยๆได้อะไร ดาบไม้โง่ๆอ่ายังมีด้านล่าง ได้บล็อกหิน ได้เกาะทอง ได้บล็อกไม้ ได้เกาะโซ่งงคำตอบคือไม่มีอาหารว่างั้น วิ่งไปก่อนนั้นไม่มี Ender Pearl ด้วย กลัวจะมีคนมาใส่ตอนนี้ นั่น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 พูดยังไม่ทันขาดคำ พูดยังไม่ทันขาดคำโดนสอยจะตายแล้ว มี Ender Pearl นะพวกนาย พวกนายอย่าให้เรามี Ender Pearl นะ ถ้ามี Ender Pearl นี่พวกนายแพ้เราแน่ ความหวังสุดท้าย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ กันแน่นหนา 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 โคตรแน่นหนาตอนนี้ ทุกกัน จะฆ่าตัวตายเพื่อไม่ให้มีใครได้ของดีแบบนี้ปะ เดี๋ยวเราจะต้องทุบตรงนี้ออก ยอชอดในจะแตก แตกได้อีกนิดนึงโอเค นี่ ยอเอาผมโดนยิงหรือ โดนตีทีนึงก็ด้องแล้วเนี่ย โดนตีหรือโดนยิงอีกทีด้อง นี่ ขออาหารหน่อย ไอ้เหี้ยยา โอ้โหยาลด damage มา ใจเย็น จะตายก็ต้องตายแบบมีศักดิ์ศรี ตายตายแบบมีศักดิ์ศรีเว้ย เน็ตเป็นอะไรเหรอ ถามจริงเน็ตเป็นอะไร ปลายาวไป ถามจริงเน็ตเป็นอะไร ติดยายนี่เหรอ อุ้ยจะสู้ไหวไหมวะเนี่ย อืม ผมจะเอาไงดี สงสัยผมต้องทำกับดักอะ เหลือตัวตัวที่หมายแล้ว ตก ตกตายนี่จบเกม ไม่พอไม่มีอาหารนะสิปัญหา จุดไฟก็ไม่ได้ ไป Let it go Let it go นะฮะ โยนของไม่จำเป็น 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 เอเอเอล เฮ้ย ทำไมนั่นมันจุดไฟได้ เฮ้ย ต่อไปนู่น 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 ไปตรงนู้นดีกว่า ไปนู่นดีกว่า โอ้สเพยอ จบไปละเกมหนึ่ง ดูท่าน่าจะมีแค่สองเกม เฮ้ย ใครมาจีบกันอะไรตอนนี้เนี่ย ยิ่งอัดคลิปมันจีบกัน เออ ดีเนาะ อัดอยู่ก็มีการมีคนมาจีบอะไรกัน อืม อีกนานแค่ไหนจนกว่าเธอจะไม่เข้าได้ อีกนานแค่ไหนจนกว่าจะเริ่มและเริ่มจริง เน็ต ได้ ยาเพิ่มเลือด ที่ตาที่แล้วอยากได้ก็ไม่ได้ อ้าวเจ้ายายนี่ เฮ้ย ผมหน้า <laughs> อยากวาร์ปมาหืออือก่อน เหลือเอนเดอร์โพอยู่ลูกเดียวนะ ไอ้นั่นนะ อยากวาร์ปมาหืออือเอง นี่ได้ของกระปองเต็มตัวเลย เออดี ได้บอกแค่นี้ ไอ้นั่นได้ข่าวว่ามันใกล้จะตาย ต้องรีบไป ไอ้เฮ้ย เกาะมันดีกว่าแต่อาวุธมันแย่กว่า เฮ้ย อือหือสกายวอลผมนี่รีบเลย โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งใจละ แค่บล็อกก็พอแล้ว อาวุธ เป็นอาวุธที่เก่ง แต่น่าจะมีดาบเพชรอยู่ อึ๊บ โอเค ผมก็จะไม่ออกจากตรงนั้น อ้าว ไม่มีอาวุธโหดแล้ว มีแต่หมวกโหดๆอันหนึ่ง มา มา แน่จริงมาสู้สิหัวเลย ไอ้นูบเอ้ย นูบ อ้าว เน็ต <gasps> เน็ต โอ้ย งั้นก็ขอจบคลิป คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ที่สำคัญกด ซับสไครบ์ กับกดไลค์ด้วยนะครับ และก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย